กำลังจะกลับมาสร้างความหลอนอีกครั้งกับงานฮาโลวีนที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า PMCU DV8 SiamHalloween presented by มาม่า ปิดสยามหวีดสามวันเต็ม พร้อมฟรีคอนเสิร์ตศิลปินกว่าร้อยชีวิตและกิจกรรมอีกเพียบ โดยคุณจี๊บเทพอาจกวินอนันต์ผู้ก่อตั้ง และคุณอ้อมพิยดาอัครเสนีกรรมการผู้จัดการบริษัท Flex Station จำกัด จับมือพันธมิตรทางธุรกิจสำนักงานทรัพย์สินจุฬาและบริษัท ดี วี เอ จำกัดมหาชน ได้สานต่อความสำเร็จเนรมิตอีเวนต์ยักษ์ใหญ่อีกครั้ง กับงานฮาโลวีนใจกลางสยามสแควร์ปักหมุดแลนด์มาร์คกรุงเทพ กับกิจกรรมสุดแน่นตลอด สาม วัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
อีกปีหนึงนะกับสยาม SiamHalloween เป็นยังไงบ้างครับปีนี้เอง
ก็จากผลจากปีที่แล้วนะครับ เราก็คิดว่ามันสนุกมาก
ค่ะ
ปีนี้เราก็เลยอยากจะทำให้มันดีขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น สนุกขึ้นให้คนมา enjoy ในความครีเอทีฟของเราแบบมากๆอะไรเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กัน
ค่ะ
เราจะเพิ่มความพิเศษจากปีก่อนยังไงบ้างกันในปีนี้เอง
โอ้โห
เรา เยอะมาก
อืม
อีเวนต์เยอะมาก เรากิจกรรมเยอะมากครับ จัดเต็มทุกอย่าง อยากให้ทุกท่าน อยากให้คนมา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 ร่วมงานกันมากกว่า
ศิลปินเยอะมาก ทุกวัน
เป็นร้อยชีวิต
อืม
ว่า
Proxy
นนทนนท์
Pixie นนซาร่า
ซาร่ารวมถึงคุณจี๊บเองด้วย
โอ้ เยอะเออ
<chuckles>
ที เค Group แบบ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวมีเรามี list รายชื่อขึ้นให้กว่าร้อยชีวิตเลยค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ทุ่มงบไปถึงห้าสิบล้านเลย
ใช่
ใช่
ทำไมมันต้องอลังการขนาดนั้นคะ
คุณก๊อฟ
ถ้ามันไม่อลังมันก็ไม่สุดไง
มันจะไม่ไวรัลนะ
มันจะไม่ไวรัล
เออ
เดี๋ยวมันไม่มี มันไม่เป็นกิมมิค
อ่าฮะ
ของประเทศ
ใช่
อ่า
ใช่ เราตั้งใจทำให้เป็น เอ่อเทศกาลเอ่อ
อีเวนต์ของประเทศ
ใช่ ของประเทศ
เทศกาลของประเทศไทยเลย
ค่ะ เราก็เลยต้องเต็มที่ค่ะ
ใช่
อ่า
ก็หวังใจว่าเราจะได้รับการต้อนรับแล้วก็ตอบรับจาก เอ่อ แฟนๆ นะคะ หรือว่าประชาชนทุกๆท่านที่อยากจะมาเที่ยวงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทุกท่าน
เราก็เข้าใจว่ามันเป็นสีสันของ ของชีวิตแหละ ไลฟ์สไตล์คนเรามันก็ปีปีใหม่
อืม
เอ่อวาเลนไทน์
สงกรานต์
สงกรานต์ <laughs> สงกรานต์แล้วก็ฮาโลวีน
ลอยกระทง ลอยกระทงอะ
ลอยกระทงเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย
ซึ่งซึ่งเราคิดว่าฮาโลวีนมันจะเป็นที่ที่ที่เราจัดที่สยามเนี่ยน่าจะเป็นจุด
ค่ะ
checkpoint นอกจากคนไทยแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพราะว่าฮาโลวีนมันมัน global ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ทำให้ยิ่งอย่างปีที่แล้วพอเราจัดเนี่ยต่างชาติเยอะนะฮะเขาก็ไปพูดต่อกันไป
ใช่ อืม ใช่
ในสมัยก่อนเป็น Twitter เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้ก็ชักชวนกันมาปีนี้ก็น่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
เรียกว่าแน่นอนก็มาอีเวนต์นี้ได้เลย เพราะว่านอกต้องบินไปต่าง
ใช่
ก็คือขึ้นขึ้นอันดับหนึ่ง
ประเทศในการฉลองฉลอง
Twitter X เนาะ
อืมใช่
ใช่ใช่
ตอนนั้นยังไม่ X เนาะ
ตอนนี้ไม่เอก
ยัง
Twitter อันดับหนึ่งเลย
ยังไม่เอะ
โดยที่เป็นออร์แกนิกนะคะเออ
อืม กิจกรรมจะมีอะไรให้เราได้แบบไปได้เล่นสนุก
มันก็ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เพราะว่าสปอนเซอร์ของเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละบูธของสปอนเซอร์เนี่ย
ค่อนข้างเยอะ
มาเข้าร่วมจอยกับเราจะมีธีมที่เกี่ยวกับฮาโลวีน ทุก ทุก เอ่อ สปอนเซอร์
ใช่
และรวมทั้งเราจะปิดซอย ซอยห้า ตรงฝั่งซอยห้านะคะ ก็จะเป็นอาหารทั้งหมด ซึ่งอาหารแต่ละร้านที่มาก็คือเราคัดสรรจากเชฟต่างๆ มิชลินก็มา อาหารที่แบบว่าเป็นอาหารอร่อยที่หรือเป็นอาหารไวรัลก็มานะคะหมีเนยก็มีนะคะ
อา
แต่ว่าน้องหมีไม่ได้มามาแต่อาหาร
อา อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อะไรนะคะ หมูเด้งไม่ได้มา น่ารักเนาะ
เออ
คล้ายๆอยู่นะเราอะ
อ่ะ
แรง
แต่ก็จะมีเห็นว่าแฟนๆมาแฟนๆมาก็จะแบบร่วมสนุกเกมได้เงินรางวัล
ต้องจัด
แล้วก็มีได้เงิน
ได้อะไร
ใช
รางวัลค่ะ
ในส่วน่นี้เอง
มีเงินรางวัลด้วยครับที่แจกก็อยากให้ทุกคนแต่งตัวมา
ใช่ หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
อ่า
ต่อการหนึ่งครั้งค่ะต่อการ
ใช่ในการขาย
ล้วงน้ำพุเนาะอืม
ถ้าแฟนๆจะมาเราต้องเตรียมตัวยังไงฮะแฟน
ยังไง
แต่งเต็มมาเลยครับ
ๆอืม
แต่งให้เต็มมาเลยครับ
ท่านประธานของเราเต็มขนาดไหนอะคะ
ฮะ
อ่า
พอสมควรพอสมควรให้สนุกให้สนุกให้
พอสมควร
โอเค
สนุก
อืม
คือแบบว่า
นอกจากความบันเทิงที่แน่นแล้ว อีกหนึ่งอันคือเราก็ เอ๊ะ เรื่อง Security ล่ะ เราเตรียมไว้ยังไงบ้างมาตรการ
อ่า
PMCU เนี่ยเขาจัดงานอยู่แล้วตลอด และจากประสบการณ์ของเรา Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เราก็เอ่อต้องเรียกว่าจัดเอ่อแฟนมีศิลปิน
อืม
walk in เข้าคลื่นเราตลอด เรามีเอ่อแฟนคลับมาโดยตลอดนะคะ เราก็มี know how แหละ มีความรู้ที่เราจะดิวเรื่อง security อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทั้ง PMCU ด้วย แล้วก็เราประสานงานกับทางเอ่อตำรวจด้วยนะคะสน.เขตนี้เราก็คุยหมดค่ะ ทุกภาคส่วน
เรียกว่า
จัดการครบทุกสิ่ง
มาเที่ยวได้อย่างสบายใจ
สบายใจมากไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น
สบายใจแน่นอน
เพราะเราก็พาครอบครัวมาพาลูกๆมาด้วยอะไรเงี้ย
แน่นอน ใช่
อ่า
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วประสบความสำเร็จไปแล้ว ปีนี้ความคาดหวังที่สุดมันคืออะไรยังไงคะพี่จิ๊บ
อืมจริงๆดัชนีนี้มันต้องดูที่ความสุขของแฟนๆนะว่าเขามาแล้วเขา
อืม
happy แค่ไหน
ค่ะ
อืมเขาคาดหวังไปถึงปีหน้าอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าพอเขามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์ดีๆ
อืม
แล้วก็ได้เอิ่มเอ่อได้เจอศิลปินที่เขารัก
อืม
ได้เล่นเกมที่เขาชอบนะฮะได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันใหม่
อืม
อืม
ครับ
ให้ฝากเลย
สุดท้ายฝาก
เต็มที่
ล็อกวันให้เรียบร้อยยังไงคะ
สามวันเต็ม
ล็อกวันเลยค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ ล็อกกันมาเลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเช็คอินกันได้นะคะ ก็มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีจุดจากสปอนเซอร์ทุกจุดนะคะ มี Random Dance มี Zombie Dance อย่างที่บอกไปนะคะมีมินิคอนเสิร์ต
อา
ตรงมินิคอนเสิร์ตฝั่งเวทีเล็กนะคะ แล้วก็มีเวทีใหญ่อีก สอง เวที ก็เรียกได้ว่าแบบทั้งวันเลย ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ถึง ห้าทุ่มเลยค่ะ ไปยาวๆกันไปเลยค่ะ เต็มที่มากันเยอะๆนะคะ